สวัสดีครับทุกคน พอดีวันนี้นะครับ ผมมาส่งของเนาะ ผมเจอ ชื่อ คนคนนึง เดี๋ยวคณาเทียนมณีนะครับ พอดีผมจำได้คร่าวๆว่าเหมือนจะเป็นเพื่อน กันนะครับ เป็นความบังเอิญ ผมมาทำไปรษณีย์ที่นี้ปุ๊บแล้วทีนี้จำได้ว่า ชื่อนี้นามสกุลนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นเพื่อนผมหรือเปล่าที่ อยู่ เป็นทหารรุ่นเดียวกันเนาะผลัด156นะครับกสยลพบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าใช่เพื่อนเราหรือเปล่านะครับ ใช่เพื่อนผมหรือเปล่าเนาะ เป็นอะไรที่ถ้าใช่นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันสุดยอดมาก ผมก็เป็นคนต่างที่เนาะเป็นคนกำแพงเพชร มาอยู่ไทยก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะเพื่อนรุ่นเดียวกันก็มี100กว่าคนก็มีกำแพงเพชรบ้างนครสวรรค์บ้างไทยบ้างนะครับ แต่ก็หนึ่งผัดก็มี100กว่าคนเองนี่ คนนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช่เพื่อนผมหรือเปล่า เอาง่ายๆ แต่ชื่อนามสกุลนะใช่แน่นอน ผมก็ อยากรู้เหมือนกันว่าใช่เพื่อนผมหรือเปล่าเนาะ มาด้วยความงุนงงสงสัย แต่ยังไงก็ต้องมาส่งเนาะเราเป็นไปรษณีย์ครับ ลองดู ยายรู้จักบ้านคณาเทียมมณีไหมครับ
นี่นะไปถึงนั่นแบบนี้
คณาไปอีกหน่อยใช่ไหมครับ
เนี่ยหลังเนี้ยเนี่ย
หลังนี้ซ้ายมือนะครับ
ไป
อ๋อตรงกองไม่เลี้ยงเนี่ยนะ ครับผม บ้านคณาเทียมมณีอยู่หลังไหนครับ เลยแล้วเหรอ ทางเข้าเขาอยู่ตรงไหนอะ อ๋อเดี๋ยวเข้าทางนู้นก็ได้ครับ ครับผม เรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะครับ พอดีผมเพิ่งมาทำงาน ในจังหวัดอุทัยนะครับ เพิ่งทำงานเป็นครั้งแรก ได้ไม่กี่วัน10กว่าวันเองเนาะ สวัสดีครับคณาเทมณีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ โอ้โหอ้วนท้วนขึ้นนี่หว่า
โอ้โห โหยไม่เจอกันเลยว่ะเอ้ยเดี๋ยว เราจะลบ
เดี๋ยวรถล้ม
เฮ้ยใช่จริงไหมน่ะ
อ้าว หลอกเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ะ